สวัสดีครับ เนื่องจากช่วงนี้ผม ยังไปสนามยิงปืนไม่ไหวนะฮะ ผมเพิ่งประสบอุบัติเหตุมา รถชนมา ก็เลยคิดว่าเรา ทำคอนเทนต์นี้ไปก่อน อันนี้ ผมจะมา อธิบาย ไม่ใช่อธิบายสิ จะเรียกว่า ไม่ใช่การแนะนำ เรียกว่าเป็นแนวคิดของผมแล้วกัน แนวคิดในการเลือกลูกติดปืนของผมครับ คือแนวคิดในการเลือกลูกติดปืนของผมเนี่ย สำหรับปืนสั้น 9 มม. และปืนสั้น .45 เนี่ย แนวคิดของผมคือ แม็กแรก ที่บรรจุไว้ ติดปืนไว้เลยเนี่ย คือกระสุนตระกูลแจ็คเก็ต Hollow Point ครับ คือ สมมุติว่ามีเหตุการณ์ ฉุกเฉินจริงๆ เหตุการณ์ฉุกเฉินและเร่งด่วน เหตุการณ์คับขันจริงๆเนี่ย แม็กแรกที่อยู่ในปืนคือแม็กที่ผมจะขึ้นลำและผมจะใช้มัน ถ้าผมจะต้องยิงนะ มันก็ควรจะ มีอานุภาพในการหยุดยั้งเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามได้สูงที่สุด ผมก็เลยคิดว่าแม็กแรกที่ติดปืนผมเนี่ย ควรจะเป็นแจ็คเก็ต Hollow Point เพราะว่า มันน่าจะอำนาจหยุดยั้งสูงสุดแล้วครับ แล้วก็แม็กสำรองเนี่ย อย่างปืนสั้นเนี่ยผมมี4แม็ก ก็จะ ปืน 9 มม.ผมมี4แม็ก ส่วน .45 เนี่ยผมมีแค่2แม็ก เพราะฉะนั้น แม็กต่อไปที่สำรองไว้คือ FMJ ครับ ในกรณีที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเจอภัยคุกคามหรือว่า ภัยคุกคามที่เข้ามาในบ้าน เราต้องการสลับกระสุน เพื่อยิง ขู่ยิงกำแพงอะไรพวกนี้ครับ ไอ้เจ้าพวกนี้ การเจาะทะลุทะลวงมันจะสูงกว่า แจ็คเก็ต Hollow Point เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะยิงขู่ยิงทะลุกำแพงได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ผมก็คิดอย่างนี้นะคิดเล่นๆขำๆของผม คิดไว้ประมาณนี้แต่ว่า 9 มม.ผมเนี่ยผมก็จะมีลูก LRN ติดไว้ด้วย1แม็ก คือลูกหัวตะกั่วธรรมดาเนี่ยครับลูกที่ชาวบ้านเขาเรียกกันลูกซ้อมนั่นแหละ ไอเนี่ยแหละเอาไว้ยิงขู่ ผมอาจจะสับเป็น LRN แล้วยิงขู่ก็ได้ยิงไป ให้มันบี้กับกำแพงเล่นยิงใส่กำแพงให้มันเป็นรูเล่นอะไรเงี้ยครับซึ่งอำนาจการทะลุทะลวงมันไม่ได้สูงนัก ก็เลยคิดว่าไอเนี่ยไว้ ยิงขู่ยิงกดดันยิงเพื่อให้เขาผู้ไม่หวังดีผู้ประสงค์ร้ายเนี่ยให้เขาหนีไปอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมแจ้งไว้เสมอผมไม่ต้องการเอาชีวิตใครไม่ต้องการให้ใครบาดเจ็บด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีภัยคุกคามมาเราก็ต้องป้องกันตัวเช่นเดียวกัน แต่ว่าแล้วก็ สำหรับ 9 มม.ผมเนี่ยผมมีแม็กว่างอยู่แม็กนึงผมก็เลย เลือกใช้ ARX อันนี้ก็คิดว่า คงติดไว้เฉยๆครับเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยอย่างที่ผมเคยรีวิวไปมัน เป็นกระสุนที่ ถูกออกแบบมาให้แตกตัวเมื่อกระทบกับวัตถุแข็ง ให้ออก หัวกระสุนเนี่ยมันเป็น โพลิเมอร์กับ ทองแดง มั้งใช่นะโพลิเมอร์กับทองแดง เมื่อมันกระทบเป้าหมายที่เป็นของแข็งครับมันจะแตกตัวออกกระจายออกไปหมดเลย ซึ่งอำนาจการหยุดยั้งเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็น่าจะใกล้เคียงกับ Jacket Hollow Point ผมก็เลยคิดว่าติดไว้สักแม็กนึงแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็มีแม็กว่างอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเสียประโยชน์ ก็ติดไว้เลยอีกแม็กนึง ซึ่ง เจ้าแม็ก LRN เนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ยิงไล่อะไรเงี้ยฮะ JHP ลูกหัวเคลือบทองแดงเนี่ยก็ ไว้ยิงในกรณีที่ว่า เราอยากยิงให้มันทะลุกำแพงหรือว่า กระสุนปืนหลักหมดหรือว่ากระสุนปืนหลักหล่นอะไรเงี้ย ยิงเข้าเป้าหมายที่ไม่ใช่เนื้อตัวมนุษย์อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกแม็กแรกผมจะเป็น Jacket Hollow Point เสมอเพราะผมคิดว่าภัยคุกคาม เป็นมนุษย์ เราก็ ไอ้พวกนี้มันทำความเสียหายกับเนื้อเยื่อได้ดี มันก็น่าจะ ยิงหยุดยั้งภัยคุกคามได้ดีที่สุด นี่ฮะนี่คือแนวคิดของผม ผมก็คิดบื้อๆแค่นี้ฮะง่ายๆคิดง่ายๆ กระสุนก็แล้วแต่ในตลาดจะหาซื้อได้ครับ ซื้อมาแล้วก็ เอาไปลองใช้เอาไปลองยิงดูว่า มันเหมาะกับปืนท่านไหม มันเหมาะกับมือท่านไหมคุมแรงรีคอยอยู่หรือเปล่ายิงซ้ำได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ การป้อนกระสุนเป็นยังไง มีปัญหาไหมติดขัดไหม ซึ่งเจ้าลูกพวกนี้ก็เนี่ยฮะผมก็ต้องไปลอง อย่างลูกที่ผมใช้ประจำเนี่ย ผมก็จะลองไว้หมด แต่นี่คือ กระสุนที่ผมได้มาในช่วงที่ว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายการ วงรอบกระสุนของผมนะมันยังไม่ครบผมจะจำหน่ายกระสุนทุกๆ6 เดือน คือนำไปยิงทิ้งลูกติดปืนเนี่ยผมจะนำไปยิงซ้อมมือ ยิงให้หมดแล้วก็นำชุดใหม่เข้ามา ซึ่งมีตอนนี้ที่มีติดหลักๆอยู่คือเนี่ย.45 Bullet เนี่ย ที่เป็นหัวรู185 เกนเนี่ย เป็นแจ็คเก็ต Hollow Point เนี่ยตัวนี้ผมยังใช้ผมใช้อยู่แล้วก็ เคยซ้อมกับมันมาบ้างแล้วแต่ตัวอื่นเนี่ย ผมไม่ได้ซ้อมกับมันเลยยกเว้นไอ้นี่ฮะลูก LRN อันนี้คือใช้ประจำใช้ในการแข่งเลย ส่วนใหญ่ในการแข่งถ้าสนาม ในสนามไม่มี NRC ผมก็จะเลือก Bullet Master เพราะว่าผมเข็ดขยาดกับ ลูก LRN ของไทยอาร์มนิดหน่อยคือผม อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้ discredit นะ คือผมเป็นคนสายตาสั้นแต่ผมไม่ใส่แว่นสายตาผมใส่แว่นกันสะเก็ด พอเคยโดนมาแล้วมันเข็ดเลยไม่ใส่แว่นสายตา ผมใช้ลูก LRN ของไทยอาร์ม ยิงแล้วเขม่ามันเยอะครับผมจับเป้าไม่ได้ เวลายิงเนี่ยมันเสียเวลาครับพอเรายิงตึ้งพอเราจะซ้ำนัดสองเพื่อให้เข้าเป้าเนี่ย เขม่ามันบังครับ มันจะ double tap ตึ้งๆเลยมันไม่ได้ครับก็เลย เลือกเป็นถ้าไม่มี NRC ผมก็จะเลือกเป็น Bullet เพราะว่า NRC เนี่ยผมคิดว่ามันถีบเบากว่า Bullet สำหรับลูก LRN นะฮะ ถ้าไปแข่งสนามไหนมี NRC ผมก็จะซื้อ NRC แต่ถ้าไม่มีก็ Bullet ถ้าไม่มี Bullet ก็จะเป็นจำเป็นต้องไทยอาร์มก็ต้องไทยอาร์ม แต่ก็อย่างที่บอกผมเคยเจอปัญหานี้มา ปัญหาเขม่าบังตาครับ มันทำให้เรายิงซ้ำได้ช้า แต่ตัวอื่นก็ผมก็ยังไม่ลองนะพวกลูก FMJ อะไรพวกนี้มันเขม่ามันเยอะไหมของไทยอาร์มเนี่ยผมก็ซื้อมาสลายอันเลย ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน โอเคอันนี้ก็เป็นแนวคิดตื้นๆง่ายๆคร่าวๆของผมนะครับ ว่าผมเลือกกระสุน สำหรับติดปืนเฝ้าบ้านยังไง สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ